ครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ ก็ สวัสดี FC และ คนที่เขามาชม มาเบิ่งนะครับเนาะ วันนี้ ก็ภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วครับใน รูปแบบที่3รูปแบบที่2ของปีนี้นะครับเนาะ ก็รูปแบบที่3นี่ผมจะลงสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็สิลงคลิปสอน สิลงคลิป บอก ส่งกองนะครับก่อน ลงบอกส่งกองก่อนนะครับ วันนี้ก็เอามาให้เบิ่งก่อนนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นี้ ก็เสร็จแต่ <coughs> ตอนบ่ายเลยนะครับ ก็ เพิ่งมาลงบอกนะครับลงคลิปบอก เรียบร้อยครับส่งใหม่ นี่ครับ มันจะเป็นรูปหัวจะเป็นกงจักรลงมาเนาะ แต่ห้องกระบอกมันจะเป็นลูกศร แต่ว่า ข้างล่างก็ลายธรรมดาเนาะ นี่ครับ ก้นเพิ่น เรียบร้อยเนาะ ใส่ประตูก็เรียบร้อย ประตูก็ใส่เรียบร้อยเนาะ นี่ครับประตูพอท่านได้พ่นสีครับ ผมจะเฮ็ดซะก่อนผมจะลงทีหลังนะครับ ครับค้อนก็เฮ็ดลายไปให้เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ รอบหน้าผมจะเฮ็ดแบบ ไล่ลายลงมาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ผมจะบ่เฮ็ดลูกศรเนาะ มันเบิ่งแล้วมันตัดกันบ่งามเนาะครับ ต้องให้เป็นลายไผลายมันลงมาเลยเนาะครับ ข้างบนนี่เพราะว่า ส่วนก้นนี่ ก็จะเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่า คิดเบิ่งก่อนนะครับเพราะว่าข้างก้นนี่ มันสิบ่ค่อยเห็นนะครับ เวลาเอาไปใส่เอาไปปฏิบัติจริงนะมันสิบ่ กระโดงมันสิปิดเบิดเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดเบิ่งครับเพราะว่า ความคิดของผมคือว่ายาก แต่ว่าก็ต้อง ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้บ่เนาะ ตัวนี้ ก็สิลง คลิปสอนเนาะ สิลงเทื่อละขั้นตอนก็ลงก็สิประมาณ ไปปลายเดือนพุ่นนะครับ ให้เสร็จม้วนนี้ซะก่อนนะผมจั่งสิเฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดเพิ่มเอาม้วนที่เขาสั่งซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวจะได้ลงคลิปสอน ส่งกองนะครับ ผู้ใดบ่เฮ็ดเองก็เขามาเบิ่งเป็นความรู้ไปเนาะครับเนาะ ศึกษาเป็นความรู้ว่ากรงนก ที่เขาเฮ็ดกันเขาแขวนกันขายราคานั้นราคา แพงแน่บ่แพงแน่เนาะโอ้เขาเฮ็ดแบบนี้เนาะ ความยากความง่าย เขาเฮ็ดแบบนี้ กับเขามาศึกษาเบิ่งเนาะครับประตูนี้ ผมใส่ไม้ดูแกนไม้ดูเนาะ แข็งครับประตูนี่ แกนไม้ดูแต่ว่าค้อนมันก็สิใส่ไม้ธรรมดาเนาะ อาจจะเป็นไม้ดูคือกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเปลือกมันเนาะ คือว่าถ้า ไปใส่ไม้แบบมาตรฐานดีๆมันก็ราคาส่ำนี้มันก็บ่คุ้มค่า เพราะไม้ดูมันแพงเนาะ คือเอาไม้เป็นแผ่นนะไม้หนา6ไม้ หนา6แล้วผมก็มาให้เขาไปปาดให้ต้องจ้างเขาปาดอีกเนาะ ถ้าเจ้าของเฮ็ดเองมันก็บ่มีเวลาเนาะ ก็มันก็สิเพิ่มเวลาขึ้นไปอีกนะมันก็สิบ่ทันเพิ่น ตอนเฮามาเฮ็ดนะ มาเฮ็ดกรงมันสิบ่ทันเขานะ ก็มื้ออื่นก็สิเริ่มลงคลิปบอกเนาะ บ่ได้สอนนะครับคือ ลงคลิปให้ศึกษาให้เบิ่งเนาะ ว่า สิ่งนี้ ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้ขยายขยับขยาย มี คนเฮ็ดซอยจั่งซี้นะ อาจสิ เพิ่มรายได้ได้เดือนละ เป็นหมื่นครับ ประมาณบ่ต่ำกว่า 20,000 เนาะแต่ต่อเดือนเนาะ ถ้ามีคนซอยครับ แต่ว่าผมเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ผมเฮ็ดผู้เดียวก็รายได้ก็ คือผมก็สิ รวมค่าใช้จ่ายค่านั่นค่านี่ก็ ตกเดือนหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าหมื่นเนาะผมได้เนาะ คือถ้าหักแล้วมันก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะบ่ได้หลายแต่ว่า มันก็บ่ได้ไปลำบากลำบนเป็นลูกจ้างผู้ใดเนาะ บ่ต้องไปให้ผู้ใดมาชี้นิ้วสั่ง บ่ได้ ดำเนินชีวิต ด้วย นาฬิกาติดผนัง นาฬิกาติดข้อมือ นาฬิกาอยู่มือถือ ชีวิตถ้า ในเมืองมันก็ต้องเบิ่งเวลาตลอดเวลาเนาะ เบิ่งแต่นาฬิกาตลอด คือผมนี่ เบิดมื้อเบิ่งนาฬิกาบ่เกิน2เทื่อเนาะ เบิ่งแต่ตอนตื่นกับตอนนอนเท่านั้นครับว่าตื่นจักโมงนอนจักโมงเท่านั้นครับ เวลาอื่นผมบ่ค่อยเบิ่งเนาะ เวลาอื่นบ่ได้เบิ่งบ่ได้สนใจนำนาฬิกาเลยนะครับ ก็คือ ยุคนี้ถ้าไผอยากไปคิดเฮ็ด ก็แนะนำกันไปเนาะครับว่า ช่องคนขายซุ้มเนาะช่างต้อมเนาะเขา มีคลิปบอกวิธีการเฮ็ดการทำเนาะ ก็แนะนำกันไปเนาะครับเนาะ แต่ ผมก็ ลงไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีคนติดตามหลายมีคน บ่เหม็นขี้หน้านะครับ <laughs> ถ้าบ่เหม็นขี้หน้าหลายก็ โอกาสผมก็จะได้ไปเฮ็ดในสิ่ง ได้ออกไป ให้มันกว้างกว่านี้เนาะ ไปหันไปนี่เนาะ ก็ใจจริงมันก็อยากไปอยู่แต่ว่า ช่วงนี้มันยังบ่ทันได้พร้อมหลายๆอย่างเนาะ กับช่องผมก็เพิ่งลง เพิ่งเปิด ก็บ่ได้เปิดมาหลายปีคือผู้อื่นเขาเนาะ ผมก็คิดอยากเปิดตั้งแต่5ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ามัน ความพร้อมมันบ่มีคือซุมื้อ บัดซุมื้อนี้พร้อมแล้วบัดโอ้ คนก็หลายเนาะใน YouTube ผู้ลางคนก็มี2ช่อง3ช่อง ผู้ลางคนก็มี10ช่องต่อคนเนาะ แต่เขาก็ประสบความสำเร็จเนาะ ทุกช่องเลย ก็ถือว่า เขาเก่งนะ ทั้งเก่งทั้งเฮงทั้งดวงดีนำ ถูกจังหวะ ถูกเวลาแล้วก็สิ่งที่เขานำเสนอ ก็สิโดนใจคนนำนะครับแต่ว่าของผมมันอาจจะบ่โดนใจเนาะแต่ว่า บ่โดนใจไผหลายๆคนเนาะแต่ว่าเรื่องราวของผมน่ะเสนอจากเรื่องจริงจากใจ คือ คอนเซปต์มันก็คือชนบทเนาะวิถีชีวิต คิดจั่งใดเราก็ลงคลิปไปลงคลิปไปนะ แต่ว่าถ้าจะไปนั่งนอนคิดนั่งคิดเขียนสคริปต์ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันคือจั่งบ่จริงใจนะครับ คือผมคิดได้จั่งใดผมก็ ถ่ายก็ลง ให้เบิ่งนะ อันนี้ผมว่า อาจจะมีคนคิดคือผม หลายอยู่ผมว่า คิดแตกต่างก็มี คิดคือกันก็มีนะครับมักบ่คือกันคนเฮาเนาะ มื้อนี้ก็ลงบ่โดนเนาะ ลงแป๊บเดียวก็มาบอกว่าเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ขั้นตอนสอนเนาะบัดเนาะ ขั้นตอนสอนก็คือ <coughs> เริ่มต้นเลยเนาะครับ ผมสิลงคลิปเนาะ เริ่มต้น ก่อนหมู่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเฮ็ดแป้นก่อนนะครับเฮ็ดแป้น แป้นนี่ผมตัดเองเฮ็ดเองเนาะ แล้วก็ผมสิบ่แกะลายเนาะ สิให้แกะให้กึ่งผมบ่เฮ็ด ผมเบิ่งแล้วมันบ่เป็นธรรมชาติ เฮ็ดหัวเรียบๆแบบนี้มันเป็นธรรมชาติครับ มันก็ สมดุลกับหัวมันพอดีเนาะ คือหัวก็ห้อยไปทั้งเทิงเนาะมันก็บ่ได้เห็นหยังนักมากมายดอกมันสิเห็นช่วงสำคัญ ช่วงล่างช่วงหัวมันนี่สิเห็น แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ ไป เอาเครือมาติดกันเนาะติดแล้วก็ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่3ก็ไปเจาะรู เจาะรูเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนที่4ก็ไปขัดเนาะครับ ขั้นตอนที่4ก็ขัดเรียบร้อยมาขั้นตอนที่5ก็คือไปเหลาสีมันเนาะครับ เหลาสี ขั้นตอนเหลาสีก็ขัดสี ขั้นตอนที่5เนาะขั้นตอนที่6ก็มาขึ้นลาย ประกอบขั้นตอนที่6ประกอบเป็นโครงรูปร่างเนาะ ประกอบตัวนี้ ประกอบแล้วก็มาขึ้นลาย ขึ้นลายเรียบร้อยก็มาถักเสือกเนาะยึด เพื่อความแข็งแรงเนาะครับ ยึดเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปหยอดกาวอีกเนาะครับ หยอดกาวห่อนทุกจุดนะครับทุกหูทุกสี ตรงไหนที่ตรงแป้นตรงยังผมหยอดกาวห่อนเบิด กรงตัวนี้เบิดกาวห่อน5หลอดครับ ผมหยอดเบิด5หลอดครับ แล้วก็ขั้นตอน ต่อไปก็ขั้นตอนเฮ็ด ตีนมันเนาะเฮ็ดก้นมัน เฮ็ดก้นแล้วก็มาใส่ประตูครับใส่ประตูกับใส่ค้อนคือจบครับ ทั้งหมดก็ประมาณเกือบ10ขั้นตอนเนาะ ก็สิลง ให้เบิ่งนะครับใครสนใจก็ ไผมีหมู่หรือว่ามีพี่มีน้องมีญาติเนาะครับก็ฝากได้ว่า ช่องนี้ช่องช่างต้อมคนขายสุ้มแฟมิลี่เนาะครับ เพิ่นได้สอนวิธีการเฮ็ดกรงนกเพื่อ ไผอยากเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม นะครับผู้ใดบ่อยากไปซื้อเขาอยากเฮ็ดเองนะ ก็ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะติดตาม ฝาก บอกปากต่อปากกันไปเนาะครับฝากติดตามเนาะ แล้วผมก็สิลงทุกมื้อแหล้วครับคลิป ลงบอกลงสอนทุกมื้อเนาะแต่ว่ามื้ออื่นสิเริ่มลงสอนทรงกองก่อนเนาะครับ ทรงกองเนี่ยจะเป็นทรงที่ยากที่สุด ก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ก่อนเพราะว่าเพิ่นสั่งอย่างละ3เนาะ อย่างละ3ไปก่อนถ้า ทรงกองน่ะผมสิรับบ่เกิน6บ่เกิน5เนาะเพราะว่ามันเฮ็ดยากนะมันเปลืองเครือนะครับ ก็ ฟักทองทรงโปร่ง ทรงโปร่งผมสิเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ดัดแปลงมาจากทรงโปร่งนะครับ ตรงโป่งก็สิเฮ็ดคือกันครับแต่ว่าผมจะบ่ใส่ขอบบ่ใส่ลายเนาะ ตัวนี้ใส่ขอบใส่ลาย ก็สิให้น้องมันคิดเพิ่มอีก50 บาท <laughs> เพราะว่าเฮ็ดยากเนาะ ความสวยงามแข็งแรงก็บ่แตกต่างกันครับ พอกันแต่ว่าเราเพิ่มความสวยงาม เพิ่ม ดีไซน์เข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าอันต่อไปนี่อาจจะเฮ็ดตัวนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเฮ็ดทรงกองก็ได้นะครับสองอย่าง แต่ว่า อาจจะเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วก่อนครับ3อันหรือจังไดก็บ่รู้แต่ว่าก็สิเฮ็ดสลับกันไปเนาะเอาทรงกองมาเฮ็ดครับมื้ออื่นแล้วก็มาเฮ็ดตัวนี้ต่อแล้วลายนี่กงจักรนี่ ลายกงจักรนี่ผมสิเฮ็ดไปทางเดียวกันครับลงไปฮอดก้นจังซี่ โอเคเนาะครับเนาะมื้อนี้มันก็13นาทีละก็เมื่อกี้ก็ฝากแล้วเนาะครับเนาะ ก็เห็นอกเห็นใจหนุ่มน้อยชาวนาคนจนๆได้มาเปิดช่อง YouTube ขายกรงนก แล้วก็ได้ สื่อความรู้ คือเพื่อแผ่ความรู้ ให้ คนรุ่นหลังแล้วก็คนรุ่นเดียวกันหรือว่าคนรุ่น เกิดก่อน นะครับเนาะ ให้เพิ่นได้มาศึกษาเรียนรู้ สิ่งที่ผมเฮ็ดเนาะ ก็อีกบ่โดนก็สิได้เบิ่งวิธีการ สานสุมลายสองเนาะครับก็ประมาณบ่โดนครับอีก3เดือน4เดือน ก็สิเว้นให้มันว่างๆแน่นะก็สิลง ถ้าลงก็ต้องแล่นหน้าแล่นหลังนะครับ อาจจะเมื่อยแน่แต่ว่าก็ต้องลงพอเลย คือผมถือคือว่าคำใดคำนั้นครับถ้าเว้าแล้วผมเฮ็ดเลยคำใดคำนั้นถ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ครับ มันอึดอัด ก็มื้อนี้บ่มีหยังแล้วครับเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ FC ทุกๆท่านครับ ครับสวัสดีครับ